ขอบคุณพี่นะคะที่มารีวิวหนังสือนะคะหมิวอยากจะบอกว่าก่อนที่หมิวจะไปสอบหมิวอ่านแค่หนังสือเพื่อนบ้านของเวียดนามเล่มเดียวค่ะ เป็นเล่มสีฟ้านะคะ เน้นข้อสอบที่ออกบ่อย ตอนนั้นที่หมิวหมิวเริ่มจำข้อสอบตั้งแต่ปีที่แล้วเดือนสิบค่ะ ตอนนั้นมันยังเป็นเล่มเก่าอยู่ เล่มเก่ามันมีแค่สองร้อยเก้าสิบห้าข้อ แล้วเขาก็เลยออกเล่มใหม่เป็นสีฟ้าสามร้อยข้อที่ออกบ่อยก็คือเน้นๆค่ะ อยากจะบอกว่าวันที่หมิวไปสอบนะคะ ออกในหนังสือเล่มสีฟ้าข้อสอบที่ออกบ่อยเน้นๆสามร้อยข้อทั้งหมดเลยค่ะ หมิวก็ ทำคลิปวิดีโอลงช่องแดงไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ว่าวันที่หมิวไปสอบหมิวเจอข้อไหนบ้าง แต่อยากจะบอกว่าเจอในหนังสือเพื่อนบ้านของเวียดนามทั้งหมดเลยค่ะ เออหมิวอ่านแค่ของเพื่อนบ้านเล่มเดียวนะ ก็คือหมิวแนะนำเลยก็ แรกๆหมิวไม่เข้าใจนะคะ ว่า point มันคืออะไร แล้วหมิวมาเข้าใจว่า point ของโจทย์นั้นๆ คืออะไรตอนมาเจอหนังสือเวียดนามค่ะ หนังสือเวียดนามนะคะเขาจะแยกเป็นหมวดหมู่ค่ะ มีตั้งแต่ห้าหมวดหมู่ ตั้งแต่สาธารณรัฐเกาหลีประวัติศาสตร์วัฒนธรรมกฎหมาย แล้วก็การใช้ชีวิตเขาแยกเป็นหมวดหมู่คือ ละเอียดมาก แล้วก็มี เอ็ม พี สาม ให้ฝึกฟังเสียงคนเกาหลีด้วยค่ะ เราสามารถฝึกเองได้คนเดียวค่ะ เล่มสีฟ้าเน้นข้อสอบที่ออกบ่อย สามร้อย ข้อ หมิวขาย สองหมื่นเจ็ดพัน จัดส่งให้ฟรี อยากจะบอกว่ามันดีมากๆค่ะ ก็คือเขาเน้นข้อสอบ ที่ออกบ่อยเน้นๆเลยค่ะ เล่มสีฟ้า แต่เล่มสีม่วงก็คือมันเป็นเล่มใหญ่ก็คืออันนั้นเขาจะละเอียดมากๆเลย อืม เล่มสีม่วงก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ แต่ส่วนตัวหมิวอ่านแค่เล่มสีฟ้าเล่มเดียว แล้วหมิวก็ขายหนังสือเขาตั้งแต่ปีที่แล้วค่ะ ปีที่แล้วเนาะหมิวเริ่มอ่านเดือนสิบ แล้วหมิวรู้สึกว่าโอ้มันดีมากๆเลย มันหมิวคิดว่ายังมีหลายๆคนที่ไม่เข้าใจเหมือนหมิว หมิวก็เลยออกมาทำคลิปค่ะว่า เออ หนังสือที่หมิวอ่านตอนนี้นะ มันดีมากๆเลย ในโจทย์หนึ่งเขาจะ ไฮไลท์แบบว่าเหมือน highlight point ในโจทย์นั้นๆให้เราด้วย แล้วมี เอ็ม พี สาม เสียงคนเกาหลีให้ฝึกฟังด้วยค่ะ มีทั้งหมดเลยค่ะ ทั้งสาม หนึ่งร้องเพลงชาติ สอง เกี่ยวกับคำถาม แล้วก็สามบทความมีทั้งหมดเลยค่ะ มี เอ็ม พี สาม สามารถฝึกเองได้คนเดียวค่ะ แล้วหมิวแนะนำนะคะ เพจหรือใครอยากไปตามได้นะคะ ก็คือเพจอีมินฮานะคะ เข้าเข้าไปได้ค่ะ เขาไลฟ์สดทุกวันค่ะ ก็คือถ้าใครจะติวกับเวียดนามเนาะ สามสิบ นาทีนะคะ แปดพัน วอน หนึ่งชั่วโมง หนึ่งหมื่นห้าพัน วอน เขาก็เอา ข้อมูลในหนังสือเล่มสีฟ้านั่นแหละค่ะมาถามเรา มิวก่อนที่มิวจะไปสอบมิวก็ไปติวกับเวียดนามสองวันเนาะ ก็หนึ่งชั่วโมง หนึ่งหมื่นห้าพัน วอนนะคะ ก็คือเขาเน้นๆเลย แล้วคนเวียดนามไปสอบ อยากจะบอกว่าไปสอบเยอะมากๆเลยค่ะ วันที่มิวไปสอบมิวเป็นคนไทยคนเดียวนะ มันจะมีสองห้องเนาะ ห้องหนึ่งกับห้องสอง